สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการข่าวเด่นประเด็นดัง ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาทีกับผมอีกระแสข่าวครับ
ผมหนุ่มณภัสกรครับ
ครับท่านผู้ชมครับเรา มาพบกันทุกวันกับช่วงเวลานี้เราก็จะมีข่าวเด่นประเด็นดัง
ครับ ครับ
ทุกทิศทั่วไทยมาให้ท่านผู้ชมได้รับชม
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่องตอนนี้เกี่ยวกับสถานการณ์โควิดเป็นไงคุณหนุ่ม
ค่อนข้างดีขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะสอดรับกับเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีที่จะเปิดประเทศในวันที่1ธันวาคม
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงก่อนจะเปิดวันที่1ธันวาคมก็วันที่1พฤศจิกายนก็จะมีการนำร่องเปิด5จังหวัดเรื่องของการท่องเที่ยวก่อน
ครับ ครับ
ซึ่งใน5จังหวัดนี้นะครับก็มีหนึ่งในนั้นก็คือจังหวัดชลบุรี
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีทั้งเรื่องของ เมืองพัทยาด้วย
ครับ
นะครับในการแล้วก็ในช่วงนี้นั้นแต่ละจังหวัดที่ได้รับการเปิดนำร่องไปก่อนเนี้ยก็เตรียมในการที่จะจัดอีเวนต์หรือเขาดาว
ครับ ครับ
หลายท่านทราบข่าวอยู่แล้วว่าปีนี้อย่างเช่นภูเก็ต
ครับ
ไม่รู้นะว่าหลายท่านทราบในโลกโซเชียลเหมือนกันหรือเปล่าเพราะผมกดดูในโลกโซเชียลเนี่ย ก็เหมือนประมาณว่าทางจังหวัดภูเก็ตเนี่ย มีการจะเตรียมจัดงานเขาดาว
ครับ
แล้วก็ดึงศิลปินระดับโลกอย่างแบ็คซิงลิซ่าแบ็คพิง
ครับ ครับ
มาร่วมในงาน
อืม
ซึ่งแน่นอนครับถ้าทุกคนเข้าไปดูในข่าวในออนไลน์ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะรู้ว่าตัวเลขในการจ้าง ศิลปินมาร่วมงานในขนาดไหนแต่ตอนนี้ที่กังวลมากกว่าเรื่องของศิลปินชาวบ้านเขากังวลเรื่องของ
ครับ การแพร่ระบาด
ถูกต้องครับการเปิดประเทศแล้วมันจะมีการกลับมาระบาดในระลอกที่4หรือระลอกที่ 5อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
และถ้ามันระบาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะไปในทิศทางไหน
ที่ผมสงสัยคุณหนุ่มว่าเชื้อเนี่ย
ครับ
เวลาเกิดอุทกภัยเนี่ยตอนนี้นะ
ครับ
มีทั้งฝนตกน้ำป่าไหลหลากเกิดน้ำท่วมเนี่ย
อืม
ไอ้เชื้อโควิดเนี่ยมันสามารถไหลมาได้ไหม ตามมาไหม
อันนี้ต้อง
กับผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยผมถาม
เทปหน้า พี่น่าจะต้องต่อสายทางคุณหมอแล้วล่ะ
เดี๋ยวผมจะลองต่อสายทาง
ให้เขาได้ใช่ให้เขาได้อธิบาย
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
ได้
นะฮะ
ว่าอธิบายว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ไหมหรือ
ครับ
ในช่วงที่เกิดน้ำท่วมแบบนี้เนี่ยชาวบ้านต้องระวังอะไรบ้าง
ครับ
นอกจากไอ้เรื่องของโรคอื่นๆ
ครับ
ไอ้เรื่องของโรคโควิดด้วยเช่นเดียวกัน
ตอนนี้คนเกิดโรคอะไรโควิด
โควิด
วัวเกิดโรค
ไอ้สกิมอะไรนะสกิน
สกิน ลัมบูสกิน
ระบบสกิน
ครับ
ครับ แล้วก็ต้องถือว่าช่วงนี้น้ำท่วมนี่ก็แย่มากก็หนักหนาแล้วมาเจอเรื่องโควิดอีก
อ่า ครับ ครับ
ผมมองนะครับความคิดเห็นส่วนตัวน่าจะไม่คึกคัก
ครับ
คือแน่นอนแหละต่างประเทศยังไม่เชื่อมั่น
ถูก
ประเทศอื่นๆจะเชื่อมั่นเหรอครับว่า อย่างประเทศอย่างอังกฤษหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาจจะยังไม่เชื่อมั่นว่าประเทศไทยเนี่ยเขายังประกาศเตือนประชากรเขาอยู่เลยว่าประเทศไทยยังเป็นประเทศเป็นประเทศสีแดงอยู่
ครับ
ในโซนสีแดงอยู่
ครับ
นะครับ
อ่ะ อันนี้ก็เกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดเหมือนกัน
ครับ
ซึ่ง กองทุนเพื่อเสมอภาคทางการศึกษากสศเนี่ย เขาไปสอนชาวบ้านให้เลี้ยงปลาดุกในถังเป็นโครงการที่ส่งเสริมอาชีพโดยใช้ชุดถังเกษตรแบบผสมผสานเนี่ย ทำการเลี้ยง
ครับ
เพื่อ เป็นการเปลี่ยนแปลงทรัพยากรแม่น้ำโขงและการ เปลี่ยนแปลงทรัพยากรแม่น้ำโขงเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นอยู่อาศัยแล้วก็ให้เลี้ยงเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรเนี่ยเลี้ยงป่าเนี่ยนะฮะนะครับ
ครับ
ไปที่จังหวัดเชียงรายครับท่านผู้ชมฮะ กองทุนเพื่อการเสมอภาคทางการศึกษากสศสอนชาวบ้านให้เลี้ยงปลาดุกในถัง เป็นโครงการที่ส่งเสริมโดยชุดถังเกษตรแบบผสมผสานภายใต้กองทุนพัฒนาอาชีพนวัตกรรม ที่ให้ชุมชนเป็นฐานปีพ.ศ. 2564 หลังประสบปัญหาได้รับผลกระทบจากปัญหาทรัพยากรแม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงและการแพร่ระบาดของโควิด 2019 เนี่ย ที่กลุ่มทอผ้าไทยลื้อ บ้านหาดบ้ายเลขที่ 192 หมู่ที่ 1 บ้านหาดบ้ายตำบลริมโขงอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย นายสมเกียรติเขื่อนเชียงสาที่ปรึกษาสมาคมบ้านชุมชนลุ่มน้ำโขงและก็นายไกรทองเง่าน้อยผู้ประสานงานโครงการส่งเสริมอาชีพชุดถังเกษตรแบบผสมผสาน ร่วมด้วยนายสมศักดิ์ติยทะ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดบ้ายได้นำชาวบ้านบ้านหาดบ้ายจำนวน 25 คนเข้าอบรมโครงการส่งเสริมอาชีพชุดถังเกษตรแบบผสมผสานภายใต้กองทุนพัฒนาอาชีพนวัตกรรมที่ ใช้ในชุมชนฐานปีพ.ศ. 2564 สนับสนุนโดยกองทุนเพื่อการศึกษาเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศเนี่ยนะฮะ โดยกองทุนเสมอภาคทางการศึกษาก็ช่วยเหลือดูแล เขาเรียกว่าคนชายขอบคนชายขอบนี่ก็คือเป็นประชากรแฝงของประเทศไทยนะคุณหนุ่มนะฮะที่ขาดโอกาสทางการศึกษา
ครับ
ที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากสถานการณ์โควิด 2019 โดยมุ่งเน้นคนชายขอบที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนบ้าน และก็ที่อาศัยอยู่ในประเทศไทย เพื่อให้เข้าถึงสวัสดิการแห่งรัฐที่เสียภาษีให้กับรัฐบาลไทยทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งส่วนใหญ่เป็นคนชายขอบ ที่ทำงานและอาศัยอยู่ตามหมู่บ้านชายแดนของประเทศไทยเนี่ย ซึ่งชุมชน บ้าน แจงป่องหาดป้ายซึ่งเป็นจุดผ่อนปลนในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย เนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมาย
อืม
นะฮะ ก็อันนี้ก็เขาเรียกว่า กลุ่มเป้าหมายพวกนี้นะฮะ ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ในชีวิต แล้วก็เป็นอยู่ทั้งไม่ว่าจะเป็นอาหารและรายได้ก็เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ทางทรัพยากรธรรมชาติแม่น้ำโขงนะผู้คนพวกนี้เขาจะหาผู้คนชายขอบพวกนี้เขาจะหากินตามลุ่มแม่น้ำโขง
อืม
นะครับเป็นจับปลา
สายน้ำแห่งชีวิตว่างั้นเถอะ
ใช่ บางชุมชนเดิมเนี่ยก็มีเรือหาปลาอยู่ประมาณถึง70ลำนะครับก็ลดเหลือประมาณ 4-5 ลำในการออกไปหาปลา ในแต่ละครั้งชาวบ้านแทบจะไม่ได้ปลาเลยคุณหนุ่มในช่วงนี้ ชาวบ้านที่มีอาชีพเดิม หลักในการหาปลาต้องประสบปัญหาอย่างหนักหลายคนต้องเปลี่ยนอาชีพไปรับจ้างหรือทำการเกษตรซึ่งต้องเรียนรู้ ใหม่ นะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับทำการประมง
ครับ
ตอนนี้มาทำการเกษตร นะฮะเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ในครัวเรือนและหมู่บ้านโดยเฉพาะหมู่บ้านชายแดนริมฝั่งที่มีอาชีพหาปลาเป็นหลัก นะครับอันนี้ก็เขามีการแก้ไขนะมีการแก้ไขโดย มีการพัฒนาเกี่ยวกับเรื่อง การเลี้ยงปลา
อืม
นะครับเลี้ยงปลาเนี่ยเขาไปเลี้ยงที่ไหนนะไปเลี้ยงปลาดุกในถัง
ครับ
ไปสอน ให้ บุคคลชายขอบเนี่ย
อืม
ให้มีอาชีพเสริมขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเอง
ครับ ครับ
นะเกี่ยวกับยุคการสถานการณ์ของโควิดในช่วงนี้นะคุณหนุ่มอันนี้ก็เป็นที่จังหวัดเชียงราย
อืม
นะเอาคร่าวๆอ่ะคุณหนุ่มข่าวต่อไปคุณหนุ่มเนี้ย
ผมมีจังหวัดที่ราชบุรีคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเรื่องของความลี้ลับและก็ความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
นะครับเมื่อ มี Facebook นะครับของหนุ่มบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ครับ
ก็ติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ ที่แห่งหนึ่ง แล้วก็ปรากฏว่าเปิดดูออกมาเนี่ยปรากฏว่าพบลูกไฟแปลกๆที่เป็นลูกไฟเนี่ยที่มันเคลื่อนไหวได้เคลื่อนไปเคลื่อนมา
ครับ
แล้วก็มีความเชื่อคล้ายว่าไอ้แสงดวงวิญญาณหรือว่าไอ้ เขาเรียกว่าไอ้แสงไฟเนี่ยคือแสงดวงวิญญาณ
ครับ
ที่หุ่นยนต์ที่ตนเองนับถือมีหุ่นยนต์ด้วยนะเรื่องนี้เดี๋ยวต้องไปดูกัน
เอาละ ครับ
นะครับ ผู้ใช้ Facebook ชื่อนักเลงข้างถนนนักแข่งข้างทางได้โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็จับภาพ ดวงไฟประหลาดเอาไว้ได้ที่ลอยผ่านหน้ากล้องมีความยาวของคลิปประมาณ3นาทีครับ
ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปลองดูนะฮะระบุนะครับดูนะฮะดูไปพร้อมกันดูว่าระบุนะครับเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับเขาบอกวันโกนอีกด้วยครับเพิ่งดูกล้องแมลงที่บ้านผมนี่บินแปลกๆไปนะ
ครับ ครับ
บินเป็นแสงไฟกลมๆเห็นแล้วจะรออะไรล่ะครับเก็บของขึ้นบ้านสิครับ ใครมีข้อมูลช่วยบอกด้วยเนอะ
ครับ
ว่าใช่สุกี้น้ำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่เข้าใจว่าเขาจะสื่อว่าอะไรนะสุกี้น้ำนะ
ทุกกี้น้ำก็คือพวกผีปอบ
อ้าวเหรอใช่ไหมครับพีท
ครับ ครับ
โดยภาพในคลิปวงจรปิดเห็นพบไฟสีขาว ปริศนา ขนาดใหญ่เลยเท่ากำปั้นโผล่ที่บริเวณหน้ากล้องเคลื่อนย้ายลอยไปลอยมาเหมือนสิ่งมีชีวิตนานเกือบ3นาทีก่อนจะพุ่งขึ้นจนตกลงและหายไป
ครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านเปิดดูกล้องวงจรปิดช่วงเวลาประมาณ 4:31 น.ถึง 4:34 น.ของวันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ทำให้ชาวบ้านก็เกิดข้อสงสัยว่ามันคือแสงอะไรกันแน่ ผู้สื่อข่าวก็ไปเลยครับ ที่บ้านเลขที่ 124/3 ซึ่งอยู่ที่ใกล้เคียงกับจุดรับซื้อซากรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุ
ครับ
ในหมู่ที่ 7 ตำบลบ้านเลือกอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
ครับ
เจอกับคุณจักรพงศ์อายุ 38 ปีเจ้าของบ้านก็พาไปดูจุดที่เกิดเหตุและก็เล่าว่าตนได้ซื้อกล้องวงจรปิดมาติดที่บริเวณหน้าบ้านเพื่อความปลอดภัยและก็คอยสอดส่องดูแลหน้าบ้านและก็จุดที่เลี้ยงหนูเวลาไม่อยู่บ้าน จนเพื่อนได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วมาสอบถามถึงวิธีการเปิดใช้งาน
ครับ
ตนจึงเปิดแอปกล้องวงจรปิดที่อยู่บนมือถือของตนเองเดี๋ยวนี้มันดูผ่านมือถือได้นะอีทใช่ไหม
ครับ ครับ
ซึ่งกล้องได้ติดตั้งอยู่ที่บริเวณหน้าบ้าน ปรากฏว่ามีการแจ้งเตือน ตนจึงเปิดคลิปภาพช่วงเวลา 4:31 น.ตามที่กล้องแจ้งเตือนโอ้เดี๋ยวนี้ดีนะ
ครับ
มันมีกล้องเรื่องแจ้งเตือนนะ
ใช่
ซึ่งภาพได้ปรากฏแสงไฟปริศนาตามที่เห็นเลย
ครับ
คุณจักรพงศ์ก็กล่าวอีกว่าหลังจากเกิดข้อสงสัยว่าดวงไฟปริศนาดังกล่าวนั้นเกิดจากอะไรตนก็พยายามหาคำตอบแต่ก็ไม่สามารถหาที่มาของไฟปริศนาได้
ครับ
และที่สำคัญมาเกิดในวันโกนหรือคืนก่อนวันพระ เพื่อนๆเลยบอกว่าน่าจะเป็นแมลงมาบินเล่นไฟ
ครับ
แต่อีกความเชื่อหนึ่งก็อาจจะบอกว่าเป็นดวงวิญญาณหรือเปล่า หรือดวงจิตของหุ่นยนต์
อืม ครับ
ที่ตนนั้นเลี้ยงและบูชาอยู่หรืออาจจะเป็นดวงจิตของกุมารที่บูชาไว้ในบ้านก็อาจเป็นไปได้
อืม
ซึ่งเรื่องแบบนี้ตนก็หาคำตอบไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่ขอให้เป็นเรื่องของการใช้วิจารณญาณในการรับชมของคลิป
ครับ
ของคุณผู้ชมแล้วกัน
ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะไม่ใช่อย่าลบหลู่นะ
ครับ ความเชื่อส่วนบุคคล
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
อ่ะ แล้วผมพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดสระแก้ว ที่จังหวัดสระแก้วเนี่ยตำรวจทหารเขาสนธิกำลังสกัดจับแรงงานต่างด้าวแล้วก็ยาเสพติดนะเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปรับชมกันนะครับ
ครับ
เมื่อเวลา 5:30 น.ของวันที่16ที่ผ่านมาจากการสืบทราบของ พลตรี อมฤต บุญสุยา
ครับ
ผู้บังคับการกองกำลังบูรพาได้สั่งการให้ กองกำลังบูรพาโดยชุดเฉพาะกิจตาพระยาร่วมกับตชด.ที่12ร้อยชุดเฉพาะกิจตชด. 3จัดชุด ปราบปราม แล้วก็ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะบริเวณบ้านทับเตรียมตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ได้ตรวจพบ และจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายเป็นชาวกัมพูชา ด้านขาเข้า จำนวน17คน เป็นชายนะ10คนแล้วก็หญิง7คน จากการซักถามทราบว่าชาวกัมพูชาดังกล่าวเดินทางมาจากประเทศกัมพูชาในพื้นที่ ตอนใน โดยจะไปทำงานใน พื้นที่ของจังหวัดชลบุรีและสมุทรปราการ
อืม
โดยจะไปทำงานก่อสร้าง แล้วก็งานรับจ้างทั่วไป แต่ไม่ทราบชื่อนายจ้างครับ ลักลอบเดินเข้ามาทางข้ามแดนมาโดยลักษณะการเดินเท้าผ่านช่องทางธรรมชาติบ้านทับเสี่ยมตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยา จึงได้นำตัวชาวกัมพูชาดังกล่าว ส่งให้สถานีตำรวจภูธรตาพระยาเพื่อขยายผลดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ว่ามายังไงอะไรยังไงจะไปไหน ต่อมาเวลา 6 นาฬิกาของวันเดียวกันชุดเคลื่อนที่เร็วของชุดเฉพาะกิจตาพระยาร่วมกับสถานีตำรวจภูธรตาพระยา และก็ตชด.
125 ร้อยตชดชุดเฉพาะกิจที่ 3 ได้ทำการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบบริเวณถนนบ้านทับสยามนะฮะตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วตรวจพบผู้ต้องสงสัยบริเวณริมทาง จึงเข้าไปตรวจสอบ และขอตรวจค้น พบนางสาวสศิธร ขวัญดิกไม้ นามสกุลนะขวัญดิกไม้อายุ 24 ปี อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 149 หมู่ที่ 15 ตำบลตาพระยาอำเภอตาพระยา พร้อมด้วยของกลางดังนี้ครับคุณหนุ่ม
ครับ
ไปค้นเจออะไรฮะยาบ้า นะครับ เป็นสารให้โทษประเภทหนึ่งแล้วก็ยาไอซ์จำนวนน้ำหนักเนี่ยนะไม่รวมถุงนะ2 กรัม ยาเสพติดให้โทษ ประเภทหนึ่งจำนวน 10 เม็ด 2 นายทีอายุ 17 ปีอันนี้เสพ แล้วก็นายตีเลิศ อินพิทักษ์อายุ 23 ปีอันนี้เสพนะครับก็ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายนะเป็นการมั่วสุมนะครับไปจับได้ นะฮะจากการจับกุม แรงงานต่างด้าว ที่หลบหนีเข้าเมืองมาเนี่ย นะครับก็ขยายผลต่อมาเป็นการจับยาเสพติด2ผลงานเบิ้ลเลยอ่ะคุณหนุ่ม
ครับ
จังหวัดสระแก้วนะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงนี้คุณผู้ชมครับเราไปพักกันสักครู่ดีกว่า
ครับ
ช่วงหน้ายังมีข่าวสารที่น่าสนใจที่ติดตามกันอยู่นะครับในช่วงต่อไปครับพักกันครู่เดียวครับ
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่ในช่วงที่ 2 ของข่าวเด่นประเด็นดังในสัปดาห์นี้นะครับ
ครับ
มาอีกหนึ่งข่าวที่เป็นข่าวดังและกำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลกันมากๆเลยเรื่องของช่างทาสีตึกสูง2ท่านที่โรยตัวลงมาแล้วปรากฏว่า
ที่จังหวัดนนทบุรี
ใช่1ใน2ท่านนั้นเนี่ยนะครับปรากฏว่าเชือกที่โรยตัวเนี่ยมันถูกตัดขาด
ครับ
ที่บริเวณชั้นที่21หรือเปล่า นะครับแต่ว่าตัวของช่างทาสีอยู่ที่ชั้นที่26ซึ่งถ้าเขาไม่รู้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะหล่นลงมาจากตึกแล้วก็เสียชีวิตได้แต่เขารู้ก่อนนะครับ
อืม อืม
จากกรณีที่มีการแชร์ภาพหวาดเสียวมากเลยนะครับของช่างทาสีหนุ่ม2คน
ครับ
ที่โรยตัวลงมาจากหน้าต่างอาคารสูง 26 จริงๆแล้วตึกนี้สูงกว่า 26 ชั้นแต่ว่านี่เขาโรยตัวลงมาตอนนี้อยู่ที่ชั้นที่
อืม
26 ของอาคาร โดยอาคารที่นี่ก็ชื่อว่าคอนโดลุมพินี อยู่แถวแถว5แยกปากเกร็ด
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าไอคอนโดลุมพินีเนี่ยนะครับปกติแล้วมันก็สูงมากอยู่แล้วมีหลายชั้น
สูง
ซึ่งความสูงทั้งหมด 32 ชั้น
ครับ
โดยมีการแชร์คลิปแล้วโพสต์ข้อความว่า ขาสั่นนะครับลอยตัวทาสีอยู่ถูกตัดเชือกทำงานต่อไม่ได้เคราะห์ดีเจอคนนั่งอยู่ที่ระเบียงขอความช่วยเหลือ ช่างบอกไม่กลัวความสูงแต่เคสนี้เล่นเอาขาสั่นมาก
อืม
นะครับ ซึ่งมีความสูงของตึกต้องบอกเลยว่า32ชั้น นะครับโดยภาพจากคลิปก็จะเป็นภาพที่เกิดเหตุในวันที่12ตุลาคมตอนประมาณเที่ยง
ครับ
เหตุเกิดที่คอนโดลุมพินีแยก5แยกปากเกร็ดซึ่งภาพของช่างทาสี2คนห้อยตัวเองอยู่ระหว่างระเบียงหน้าต่างแบบระทึกและก็หวาดเสียวที่อยู่บริเวณชั้น 26 โดยคอนโดแห่งนี้มีความสูง 32 ชั้นครับคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งขณะนั้นเอง2ช่างทาสีเนี่ยพยายามส่งสัญญาณบอกกับเจ้าของห้อง ว่าให้ช่วยเปิดหน้าต่างระเบียงให้หน่อยจนกระทั่งเจ้าของห้องเห็นถึงเหตุการณ์จึงรีบเปิดบานหน้าต่างและพูดคุยกันสักพัก
ครับ
ก่อนจะให้ช่างทั้งสองคนกลับเข้ามาในห้องของตนเองเพื่อลงไปยังชั้นล่างอย่างปลอดภัยครับ โดยคลิปนี้มีการแชร์ในโลกโซเชียลครับทำให้มีคนที่ต่างพากันตื่นตกใจและก็ชมเชยเจ้าของห้องที่มีน้ำใจให้ช่างสองคนเข้ามาใช้ห้องแล้วก็ช่วยเหลือ โดยอาศัยนะครับเพื่อจะลงไปข้างล่าง ก็ปรากฏว่าช่างทาสีเนี่ยปลอดภัยนะครับ ส่วนตัวที่ช่วยเหลือนั้นนะครับชื่อนางสาวประไพวรรณ นะครับอายุ
อืม
49 ปีซึ่งอาศัยอยู่ที่ชั้น 26 และก็ห้องหมายเลข 2625 เล่าว่าเกิดเหตุเนี่ยแฟนชาวอังกฤษเป็นคนเห็นว่าเหมือนมีอะไรห้อยลงมา
ครับ อืม
ตนหันไปดูว่าเป็นช่างทาสี
อืม
น้องเขามองเราเหมือนจะพยายามพูดตนจึงเปิดกระจกออกมาดู และน้องเขาก็บอกว่า ขอเข้าผ่านห้องเรา ตนจึงหันมาปรึกษาแฟนแฟนจึงถามว่าทำไมถึงต้องขอผ่านห้อง
ครับ
น้องบอกว่าโดนตัดเชือก ตนจึงออกไปดู
อืม โอ้โฮ
พบเชือกถูกตัดจริงๆ
ครับ
ซึ่งมีเชือกส่วนที่เหลือลงไปกองข้างล่างแล้วด้วย ส่วนบอกว่าน้องไปต่อไม่ได้แล้ว ขนาดน้องเขาไม่กลัวความสูงน้องยังบอกว่าตอนนี้ขาเขาสั่นแล้ว
อืม
น้องจึงถ่ายรูปส่งให้หัวหน้าดูว่าวันนี้ทำต่อไม่ได้แล้ว ตนจึงให้น้องเขาเดินผ่านห้องเข้ามาและน้องเขาก็เรียกเพื่อนลงมา ซึ่งหัวหน้าน้องเขาก็อยู่ข้างล่าง
อืม
จึงสอบถามดูแล้วก็พบว่าน้องพยายามเคาะกระจกเรียกเกือบทุกห้องแต่ไม่มีใครอยู่
อืม
น้องก็เลยมาขอบคุณที่ตนนั้นช่วยเหลือ เมื่อเช้าก็โทรหาน้องน้องก็บอกว่าทำงานอยู่ถ้ามีใครเดินมาชนเชือกก็ขาสั่นแล้วระแวงไปหมดแล้ว
ครับ อืม
ซึ่งตอนนี้ตอนที่น้องเคาะตอนแรกตนไม่เข้าใจระบบงานว่าเชือกโดนตัดได้ยังไงจึงถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อป้องกันตัวเองเลย
อืม ครับ
รวมทั้งแฟนก็ตกใจมากจึงเห็นใจน้องและช่วยเหลือน้องเข้ามาอย่างรวดเร็วและปลอดภัย
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ข่าวล่าสุดเนี่ย
ครับ
จับได้แล้วสำหรับมือตัดเชือกแต่ เดี๋ยวต้องลงรายละเอียดติดตามกันต่อไปว่าเป็นใครอย่างไร
สาเหตุ
แล้วก็บอกว่าไอ้เชือกที่โดนตัดเนี่ยมันโดนตัดที่ชั้น 21 ซึ่งน้องเนี่ยตอนนี้โรยตัวลงมาอยู่ที่ชั้น ถ้าน้องยังโรยตัวโดยที่น้องไม่รู้เนี่ยลงไปอีกหน่อยนึงเนี่ยอีกประมาณ 4ชั้นเนี่ยนะ
เรียบร้อยครับ เสียชีวิต
ก็อาจจะหล่นลงไปได้เลย
อันนี้โดนข้อหาคนที่ตัดเชือกเนี่ย นะฮะโดนข้อหาเนี่ยพยายามฆ่าโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน นะฮะ
ไม่รู้แหละว่า
มาตรา288 289เนี่ยนะจำคุกนะ
ใช่
ตลอดชีวิตเนี่ยประหารเนี่ยขั้นประหารนะฮะ
ไอคนที่ตัดเนี่ยนะไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่
ทำเป็นเล่นนะ นะฮะ
และเนี่ยนะมันเป็นความเสี่ยงของคนคนหนึ่ง ที่เขาทำงานนี้ก็เสี่ยงอยู่แล้ว
เจตนานะเจตนาฆ่าผู้อื่น
มันไม่ได้เป็นเรื่องสนุกนะหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่ามันน่าลองทำดูอันนี้ไม่ใช่
ครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปที่จังหวัดขอนแก่นไปที่เขื่อนอุบลรัตน์ นะครับเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยเขา เก็บกักน้ำไว้ได้ 95% แล้วนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเขาเร่งระบายน้ำ เพิ่มเป็นวันละ15ล้านลูกบาศก์เมตร สูงสุดเนี่ย35ล้านลูกบาศก์เมตรแบบขั้นบันได พร้อมประสานไปที่ชป.ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำ50เครื่องและระบายน้ำเข้าสู่น้ำมูลทันที ด้านผู้ว่านะครับเตือนพื้นที่แนวแม่น้ำพองให้รับมือสภาวะน้ำล้นตลิ่งครับ เมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2564 ท่านผู้ชมครับนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้เปิดเผยว่าขณะนี้เนี่ยน้ำที่เก็บกักของเขื่อนอุบลรัตน์ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 2,298 ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น95% ครับของความจุของอ่างในขณะนี้ นะครับได้ระบายน้ำออกจากเขื่อนตามแนวทางการบริหารการจัดการน้ำ ไม่ให้มีผลกระทบต่อแม่น้ำชีอยู่วันละ10ล้านลูกบาศก์เมตรและเขื่อนสามารถรองรับน้ำ ได้อีกเพียงแค่130ล้านลูกบาศก์เมตรก็จะเต็มความจุของอ่าง โดยที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารการจัดการน้ำจึงมีมติในการปรับระดับการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ เป็น15ล้านลูกบาศก์เมตร โดยมีผลทันทีและให้เพิ่มระดับการระบายน้ำเป็น18ล้านลูกบาศก์เมตรในวันต่อมานะครับ และปรับการระบายน้ำของทุกวันอย่างต่อเนื่องของทุกวันแบบขั้นบันได และอาจจะสูงสุดที่วันละ35ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งการปรับการเพิ่มการระบายน้ำจะต้องได้ข้อสรุป และขอมติ จากที่ประชุมครั้งต่อไปเพื่อไม่ให้มวลน้ำ ได้ไหลไปปะทะกับแม่น้ำชีได้รวดเร็ว แล้วก็เกินไป หรือจะส่งผลกระทบต่อสภาวะน้ำล้นตลิ่งในสองฟากฝั่งของแม่น้ำพอง เพิ่มเติมในระยะนี้นะฮะคุณหนุ่ม
ครับ
จังหวัดได้มีการประสานงานร่วมกับกรมชลประทาน ซึ่งล่าสุดพบว่าสำนักงานชลประทาน ที่ 6 ทำการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่เขื่อนมหาสารคามเพิ่มเป็น50เครื่องและเสร็จสิ้นแล้ว และจะทำการเดินเครื่องทันทีเพื่อเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำชีให้ไหลลงสู่แม่น้ำมูลและไหลลงสู่แม่น้ำโขงตามเส้นทางของน้ำซึ่งขณะนี้เนี่ย หัวน้ำก้อนใหญ่ ที่ผ่านจังหวัดขอนแก่นไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ได้ไหลเข้าพื้นที่ร้อยเอ็ดแล้ว ทำให้พื้นที่สองฝากฝั่งของแม่น้ำชีขณะนี้เนี่ยคือช่วงภาวะของน้ำก้อนสุดท้าย ซึ่ง จากการวัดระดับน้ำล่าสุด ของแม่น้ำชีพบว่าที่สถานีตรวจวัดระดับน้ำกุดกว้างตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองระดับน้ำลดลง9เซนติเมตร และที่สถานีวัดระดับน้ำของอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามระดับน้ำได้ลดลง7เซนติเมตร ซึ่งหากไม่มีน้ำฝนเพิ่มเติมเข้ามาในระยะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำชีก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องทุกวัน ซึ่งจังหวัดได้เตรียมการวางแผนในการสูบน้ำค้างทุ่งและน้ำท่วมขังจากพื้นที่ต่างๆให้ไหลลงสู่แม่น้ำชีซึ่งคาดว่า ในอีก3วันข้างหน้าเนี่ย น่าจะเริ่มทำการได้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นยังกล่าวอีกว่าการเสริมเครื่องผลักดันน้ำของกรมชลประทานในครั้งนี้จะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำชีนั้นลดลงอีกอย่างมากในอีก3วัน ซึ่งจะสอดคล้องกับการปรับระดับการระบายน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ ที่จะเพิ่มขึ้นแบบขั้นบันได ได้เฉลี่ยประมาณเนี่ย2 ถึง 3 ล้านลูกบาศก์เมตรและเมื่อตามวันเวลาที่กำหนดมวลน้ำก็จะบรรจบกันที่เขตอำเภอเมืองขอนแก่นและไหลไปตามเส้นทางใน ทางน้ำ ในภาพรวมอย่างไรก็ตามเนี่ยประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝากฝั่งของแม่น้ำพองก็ขอให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและเตรียมการปรับการรับมือสภาวะน้ำล้นตลิ่ง
อืม
ของการระบายน้ำในครั้งนี้ที่กำหนดไว้ ซึ่งในการระบายน้ำนั้นเนี่ยคงสภาพน้ำของเขื่อนอุบลรัตน์ไว้ ให้ได้80%ของความจุของอ่าง หรือประมาณที่2ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อจะมีน้ำสำหรับบริหารการจัดการในการอุปโภคบริโภค หลังสิ้นสุดฤดูฝนต่อเนื่องไปฤดูแล้งของปีหน้าอีกด้วย
ครับ
นะท่านผู้ว่าก็ฝากเตือนเกี่ยวกับการระบายน้ำในครั้งนี้
อืม
นะ
ผมมีเรื่องน้ำอีกหนึ่งเรื่อง
ครับ
นะครับจุดบริการประชาชนศูนย์บรรเทาสาธารณภัย ก็ยังคงครับบริการอย่างต่อเนื่องสำหรับที่จังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ครับ
สำหรับพร้อมรับทำความสะอาดบริเวณจุดชุมชนเนิน FM
ครับ
จนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลาย
ครับ
ที่จังหวัดจันทบุรีครับฝนนั้นตกหนักตั้งแต่ช่วงดึกของวันที่ 12 ที่ผ่านมา ซึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจันทบุรีนั้น ตกหนักมาก กองทัพเรือโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการ ป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็ได้สนธิกำลังและก็ เข้าช่วยเหลือประชาชนให้ทันท่วงที จนสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกตินะครับปัจจุบันได้เข้าสู่ช่วงของการบรรเทาละ เพื่อช่วยเหลือประชาชนในเบื้องต้น ส่วนการบรรเทาสาธารณภัยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้ตั้งศูนย์บริการประชาชน บริเวณแยกโรงฆ่าสัตว์ชุมชนเนิน FM ซึ่งเป็นชุมชนขนาดใหญ่มีประชากรกว่า300หลังคาเรือนซึ่งประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมเป็นอย่างมากครับ โดยมีการจัดชุดแพทย์สนามเคลื่อนที่ดูแลเบื้องต้นชุดช่างซ่อมบำรุงเคลื่อนที่ตรวจเช็คสภาพและซ่อมรถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน โดยใช้ช่วงเวลา 13 นาฬิกา ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยได้ร่วมกับเทศบาลเมืองจันทบุรีก็จัดกำลังพลทำความสะอาดพื้นที่ดังกล่าว
ครับ
และก็ในช่วงเย็นครับรถครัวสนามเคลื่อนที่จากศูนย์ส่งกำลังกรมพลาธิการทหารเรือ จะประกอบอาหารเพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมด้วยเช่นกันนะครับที่จังหวัดจันทบุรีก็ใครที่อยู่บริเวณนี้นะครับแถวเนิน
ครับ
FM ชุมชนเนิน FM เนี่ยก็สามารถไปรับอาหารได้ด้วยเช่นกัน
ครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บนะครับโรบินสันไลฟ์สไตล์ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มพัดสนธยาการช่างนาวรัตน์ทรานสปอร์ตลิต้าหมูสดบริษัทกากันเอนเตอร์เทนเมนต์แล้วก็ซูมรีสอร์ทอ่างดอกกาย นะครับอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่
ครับ
ของจังหวัดระยองนะมีทั้งอาหารเครื่องดื่มและกางเต็นท์อยู่ริมหนองอ่างดอกกาย
ครับ อืม
นะ
อืม
ใครต้องการบรรยากาศแบบนี้ไปที่ซูมรีสอร์ทได้
ครับ
นะครับ
อ่ะพี่ใครๆคุณผู้ชมทุกท่านได้รับกล่อง PSI รุ่น 2SX กันแล้วหรือยัง
ครับ
ถ้ายังก็เข้าไปกดถูกใจในเพจบ้านบ้านทีวีของเรา
ครับ
นะครับกติกาก็ง่ายทีเดียวกดไลค์เพจกดแชร์โพสต์แล้วก็แคปหน้าจอส่งเข้ามาใน
ครับ
inbox ของบ้านบ้านทีวี 73 แค่นี้ก็จะได้รับกล่องทีวี
ครับ
PSI รุ่นล่าสุด
ครับ
S2X
ครับ
นะครับสำหรับ 200 ท่านที่กดเข้ามาด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถรับชมผ่านทางช่องทาง PSI ช่อง 73 จาน
และ 117 ใช่ครับ
GMMZ
GMMZ ถูกต้อง
73 นะครับแล้วก็แฟนเพจ
ครับ
Facebook ข่าวเด่นประเด็นดัง YouTube ข่าวเด่นประเด็นดังรวมทั้ง TikTok
ครับ
นะครับ แล้วก็ มีที่ไหนอีก
ทางTikTok แล้วก็เมื่อกี้ทาง YouTube ด้วยเช่นเดียวกัน
YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจ
นะครับ
Facebook เยอะแยะมากมายเว็บไซต์ด้วยนะของเรานะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลาผมอีกกระแสข่าวครับ
ครับ ครับ ผมหนุ่มณภัสกรครับ
ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบีเฮิร์บ